มีคำอธิบายอีกครั้งหนึ่งจากโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะคะชี้แจงอย่างละเอียดเริ่มจากการเปิดรับสมัครในตำแหน่งที่ว่างการอบรมหลักสูตรกอศและการใช้วุฒิการศึกษาที่ดันให้การเลื่อนขั้นนั้นเกิดขึ้นอย่างรวดเร็วค่ะ เมื่อเข้าไปดูใน Facebook Boss Cat อาทิตยาจะพบว่าร้อยตำรวจเอกหญิงอาทิตยาเบญจปักได้ลบรูปติดดาวบนบ่าเลื่อนขั้นเป็นผู้กองออกไปแล้วนะคะ และล่าสุดก็ได้ออกมาโพสต์ข้อความใหม่ระบุว่าไม่มีเจตนาโพสต์เพื่ออวดอ้างหรือกระทำไปเพื่อไปกระทบจิตใจของเพื่อนๆข้าราชการตำรวจกราบขอโทษที่ไม่ได้ไตร่ตรอง และระบุว่าเมื่อได้รับโอกาสก็สัญญาว่าจะตั้งใจทำงานค่ะ
ทีนี้มาดูเส้นทางการเป็นตำรวจครับก่อนจะมาสังกัดตำรวจติดยศผู้กองนั้นร้อยตำรวจเอกหญิงอาทิติยาหรือผู้กองแคทเคยสังกัดทหารบกมาก่อนนะครับย้อนดูข้อมูลเมื่อปี 62 ครับเธอเป็นพนักงานราชการสังกัดกรมดุริยางค์ทหารบกปีต่อมาก็คือปี 63 ย้ายมาเป็นตำรวจยศ 10 ตำรวจตรีหญิง ก่อนจะเข้าอบรมหลักสูตรกอศหลักสูตรนี้แหละใช้เวลาไม่ถึง 4 ปีครับได้เลื่อนยศเป็นร้อยตำรวจเอก
สำหรับเส้นทางการเป็นตำรวจค่ะตอนแรกกองทัพบกชี้แจงมาก่อนว่าร้อยตำรวจเอกหญิงอาทิตยาเป็นพนักงานราชการของกรมดุริยางค์ทหารบกซึ่งสังกัดกองบัญชาการกองทัพบกนะคะก็ทำอยู่1ปีก่อนจะลาออกแล้วก็มาสอบตำรวจซึ่งขั้นตอนการมาเป็นตำรวจเนี่ยค่ะก็มีคำอธิบายมาจากพลตำรวจโทอาชยนไกรทองโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะคะบอกว่าเข้ามาเป็นตำรวจโดยผ่านวิธีการคัดเลือกตามหลักสูตรกอศ ซึ่งขณะนั้นก็คือปี 2563 สำนักงานเลขานุการตำรวจแห่งชาติมีตำแหน่งว่างตำแหน่งที่ว่างก็คือตำแหน่งพิธีกรในงานสำคัญก็เลยเปิดรับสมัครคนที่ผ่านหลักเกณฑ์ก็สามารถเข้ามาสมัครได้พอสมัครปุ๊บค่ะขั้นแรกก็จะบรรจุเป็นยศ10ตำรวจตรีก่อนนะคะจากนั้นอบรมกอศก็เลื่อนขึ้นมาเป็นร้อยตำรวจตรีส่วนการเลื่อนยศอย่างรวดเร็วอันนี้เป็นการใช้วุฒิปริญญาโทและเอกนำมาเทียบและยืนยันว่าทุกอย่างเป็นไปตามหลักเกณฑ์ค่ะ
เรียนสั้นๆไว้ก่อนนะครับว่า ก็ขึ้นอยู่กับคุณวุฒิตอนสมัครเข้า แล้วก็ในส่วนที่เป็นระดับประทวนหรือสัญญาบัตรนั้น ในส่วนที่จะไปศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมเนี่ยก็เป็นสิ่งที่ดีนะครับ แต่ก็จะไม่ใช่ทุกคนที่อาจจะได้มีโอกาสในเรื่องของการเป็นนายตำรวจสัญญาบัตรแต่ผู้บัญชาระดับสำนักงานชาติเนี่ยก็มี ดำรินะครับที่จะต้องมีการดูแลขวัญกำลังใจถึงได้มีการเปิดตำแหน่ง เพื่อให้ข้าราชการตำรวจชั้นประทวนเนี่ยได้มีการสอบแข่งขัน แล้วก็สามารถที่จะได้เลื่อนเป็นนายตำรวจสัญญาบัตรได้ ถ้าเกิดว่าได้มีการผ่านการคัดเลือกนะครับ